ค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้ ซีเดอร์พอตีนเจ้าดีแล้วบ่ ไหนไหน เบิ่ง เบิ่ง ต่อหน้าแข็งแน่นี่เดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเล่นนี่
วิ่งเบิดงานมันท่าจะตีนกันท่ากระท่า
ดูหน้าแข้งก่อน
สิบอกให้ได้ว่า
ดู
ดีแล้ว
ขอโทษด้วยนะคะโอ
มันต้มจะดีแล้วมันต้มดีแล้ว
้
ใกล้จะดีแล้ว
ใกล้จะหายแล้ว
ใกล้จะหายแล้วนักแข่
หน้าแข้ง
งก็ไม่ลงน้ำก็สิเศร้าแล้วนี่นักแข่งก็เลย
หน้าแข้งก็ใกล้จะหายแล้วนะคะ
ใกล้จะหายแล้ว
ใกล้จะหายแล้ว
เมื่อคืนใน FC ยังพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาก็ ขาเป็นไงหายแล้วหรือยังหายดีแล้วใช่ไหม
พ่อเมื่อคืนนี้เห็นไหมน้าต่ายกกอก ในไลฟ์สด
น้าต่ายก็ไลฟ์นี่ว่าฉัน
น้าต่ายก็เข้าไปคอมเมนต์ น้าต่ายก็เข้าไปคอมเมนต์ช่องตาชาญ น้าแต่เข้าไปคอมเมนต์เห็นไหม
เห็น
กี่คอมเมนต์ของน้าแต่
ไม่รู้
น้าแต่คอมเมนต์ไป2คอมเมนต์
เห็นฝาเห็นหลังคาบ้าน
เห็นหลังคาบ้าน น้าแต่บอกว่าอะไรนะ หลังคาสวยดีนะครับตาบอก ใช่ไหม
จำไม่ได้เมื่อคืนนี้ ตาชาญไม่รู้หรอกเพราะว่าแกอ่านแต่คอมเมนต์แกไม่อ่านชื่อว่าใครเป็นใน
คนพิมพ์
ไม่
คนคอมเมนต์
ได้ดูคนพิมพ์ดูบ้างไม่ดูบ้างคนพิมพ์
นี่
ดูบ้างไม่ดูบ้าง
วันนี้น้าแต่กินกาแฟไปไหนเนี่ย
ก็วันนี้เรามีภารกิจนะครับผม ก็จะไปนา หนึ่งก็จะไป
ไปมีคนเขาสั่ง
มีคนออเดอร์หนูไว้เราก็ต้องไปเตรียม
อ๋อ
หนูไว้นะครับ ก็พรุ่งนี้นะแต่เช้าเราจะอบแต่เช้าเลยนะครับ ก็
อ๋อ
ตอนนี้มีโอ่งอยู่1ใบนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่อบแต่เช้านี่ มัน
มันจะเป็นออเดอร์ค้างทันที
จะ ออเดอร์ค้างทันทีนะครับก็จะ อบแล้วก็ ตอนนี้ถ่านเราก็หมดแล้วนะครับถ่านก็เอาไปนานเหลือนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเราจะไปสู้รบใหม่นะ
แล้วก็เราจะไป หา อะไรนะ
ที่สนาม
หาที่สนามรบนะครับผม
มาที่สนามนะจะได้ฐานกล้า
แต่ถ้าเราไปที่แถวตลาดคงไม่ได้ฐานกา
ไม่ได้ฐานกล้าเราต้องไปที่สนามรบ
เมื่อวานนี้ยาชีคิดนาน แกเพิ่งเก็ต
อะไร
วันนี้ก็จะไปตัดหญ้าให้วัวนะครับตัดหญ้าให้วัว แล้วก็ จะเตรียม
ไปเตรียม
ส่วนไปเตรียมอุปกรณ์ที่จะมาอบนี่แหละ
อ๋อ
ไปหาฟืนหาไฟ
ไปหาฟืนหาไฟไฟบ่มีในโตเลยเนี่ยจักหน่อยบ่ได้ไปหาเอา
อยู่ใน ปัดโทษนะแต่มีไฟตลอดเลยนะ
อ๋อ
ไฟแช็กเก็บไว้
ไฟแช็ก
เวลา
ไฟในตัวนี้ไม่มีไฟในซวงไม่มีเลย
พอมี
มีแต่ไฟแช็ก แต่ว่าเมื่อวานนี่น่ะเสริมกับลักไฟแช็กน่ะแต่อยู่เด้
มาให้เมื่อคืน
มา ปาดปาดลืมว่าซ่าน
ต้องมีไฟเพราะว่าอะไรเวลาไปไล่สดอยู่นานเนี่ยมันจะนั่น
มันมาไหว
เอ้าไปใส่แล้วไปใส่แล้ว โอ้โห
จดเลขท้ายรถเทนเดอร์ก่อน
ทุกวันนี้ไม่ใส่แมสเลยนะตาชานะ
เออ
ไปหาคนนั้นคนนี้ไม่ใส่แมสเลยนะ
แซ่บบ่แม่
แซ่บอยู่
อ๋อสงสัยอยากกินข้าวเช้าเด้เนี่ย
อยากเลย
เบิดสองเบิดข้าวโพดสองฝักละ
สาม
สามแล้วป้า ใส่อันกระตาเจ้าอันเอามาเมื่อวานนี่
อันคอยเอาไปซ่อนมาอยู่
ครัว
เอาไปเสื่องไว้
ในครัวแต่ว่าภาพ background อยู่ในครัวเนี่ย เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน <laughs> บ่ได้ขี้คร้านเด้อแต่ว่ามันหักมันบ่มีหม่องไว้
อ๋อ
เดี๋ยวจะ ให้มันกลิ่นมันหมด ให้มันกลิ่นมันหมดแล้วแล้วค่อยจะเอามาขาย
อ๋อเราทาเคลือบ
เกลือไปหมดได้2 วันแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันยังมีกลิ่นอยู่ถ้าเอามาไว้ในห้องเนี่ย
ก็เลย
มันจะหายใจไม่ออก
อ๋อ
มันจะหายใจไม่ออก
บ่อยๆมันจะเป็นมะเร็งได้
เออ
นี่
แต่วันนี้ ยายจะไปถอนกล้า
โอ้ยายสิ
มันก็ดี
ยายสิไปถอนกล้าเก็บมะข้าวโพดไปถอนกล้า
เออ เออ
เดี๋ยวรอ ปั่นผ้าเสร็จก่อนจะซักผ้า ซักผ้าเสร็จก็
โอ
ตากผ้าอะไรเสร็จก็ออกไป
้น้าแต่ซักผ้าเองเลยเหรอ
ฮะ
ซักผ้าเอง
ใช่
อ๋อ
ฝนจะตกห้ามข่อยอยู่เลยนี่
เพราะว่า
เอ๊ะ แมป
ส่วนมากก็จะแอมแปะหลานให้หลานซักให้
เอานี่แมป
อื
บ้าง แล้วก็ให้แม่บ้าง
ม อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นแม่
นึกว่า เออใส่เองเราก็ต้องซักเองใช่ไหม
ก็รวมๆกัน เพราะว่า คือ ซักผ้าเนี่ยของน้าแตนี่มีไม่เยอะ ของน้าแตนี่มีไม่เยอะนะครับ
อ๋อเพราะว่าเจ้าใส่อันแบบว่าอัน ตัวหนึ่งใส่หลายมือแบบสิบ่ มันก็เลยบ่หลาย
เออมันบอกแต่ความจริงมันอะไรเนี่ย อันที่จริงเนี่ย กางเกงตัวนี้นะ มันก็ใส่ดี
อ๋อจักมื้อล่ะ
นี่บอก อาจจะสองแล้วมั้งเนี่ยบ่สองกับสามไป
อ๋อเพราะว่าเราใส่แล้วก็แก้แก้แล้วก็ใส่บ่
ฮะ กับพริกเด้
พลิก กับข้างกับข้าง
เออ
มันบ่แม่นจังซั่นแม่ซักให้ตลอด
โอ้ยายบอกว่ายายซักให้ตลอด
เออ ทุกวันนี้ก็มีเครื่องซักผ้านะ เออ มันมีเครื่องซักผ้าก็
แต่ว่าเครื่องซักผ้านี่มันบ่ซักเองเด้มันบ่เก็บไปซัก
มันก็ทิ่มลงทิ่มลงแล้วก็ ใส่ผงซักผ้าไป
โอ้ยเอามาให้
แต่ว่าน้ำไม่มี
เออน้ำบ่ไหล
น้ำบ่ไหลจักมื้อล่ะน้ำบ่ไหล
เอานี่น้องพ่อ
บ่แม่น3-4มื้อแล้วบ่
เขาคงซ่อมอยู่เขาคงซ่อมอยู่
น้ำไม่ไหล3-4วัน
เดี๋ยวน้าแต่คงจะไป ซักผ้าอยู่ที่นาแหละครับ
อ๋ออันจุ่มลงแล้วก็ขึ้นตากจุ่มลงขึ้นตากบ่ โอ้ยขอแรง
เจ้ายืนอยู่พุ่นบัดนี้ข่อยนั่งอยู่พี่แสบตาแสบตา
อืม
เออ
สิหาว่า บ้านนี้ผู้หนึ่งจับโทรศัพท์ไปสิคือรอคอยอหย่างสักอย่างหนึ่งแบบว่า
นกเอานกติดตกลงมา
เออ
แสบตาไป โอ้ย อัน มันย้อนแสงน่ะแหม่ไปทางอื่นน่ะ
เออมันย้อนแสง วันนี้มีรถตู้เยอะนะ
อ๋อ
มีรถตู้เยอะ
มื้อนี้มีรถตู้หลาย
มีรถ
ตู้เสื้อผ้าก็มี
คุณพญาสั้นมาได้ใส่บุ เมื่อคืนนี้เรา
ไปจดทะเบียนรถเอ็มเดอร์
อ๋อเพิ่นฝันด้วยเนาะ
จักแล้ว
เดี๋ยวเรื่องความฝันเถอะ
ปฏิชี้นำ
เออ
ชี้นำ
ไม่ไปซื้อเดี๋ยวเลข ซื้อแล้วมันได้ตื่นเต้นตลอด
แล้ว เอาผู้ใดโทรมา
เอาโทรมาแต่เช้าๆแม่ขายของเอา
ได้จักโต
<laughs> สามตัว
ตัวนี
สามตัวเต็ม้ๆมากๆบ้าเออ
เลขหน้า837เลขท้าย379
ผู้ได้เลขหน้าเลขท้ายอีก ทะเบียนรถ
เลขสี่ตัว
เอ็มเดอร์นะคะ ตาไปจดทะเบียนรถเอ็มเดอร์ เด้ผู้สาวโทรมาบ่
อืม
ฮะ
วันนี้มันจะคำ
ฮะ ผู้สาวโทรมาคักๆนี่
สาวไม่ห่างไม่ใหม่ สาวไม่ห่างไม่หมายลูกสามลูกสี่อ้ายผู้นี้ก็ยังคิดฮอดแต่เจ้า
บื้
นางเอ้ย
อ <laughs> แสดงว่าผู้สาวธรรมดานี่บ่อยากได้เด้อนี่
โอ้ย
แค้น แค้นสาวไม่ห่าง ในใจก็อยากได้ เบิดนั่นล่ะ
ในใจอยากได้เบิด
เออ
ปาสมาโลภ
ผู้ ที่เฒ่าๆมันก็จะได้ไหม
เพลงเพิ่นดอกว่า
สมาโลภแท้
โอ้ข้อยเจ็บหลัง ข้อยนั่งหลังค่อม เออ สามีใครมา
ค่ะ สำหรับคลิปนี้น้าต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยมันด้านผัวเลย
สวัสดีค่ะ
ต้องคิดด้านผัวเลย
มันหอด8 นาทีล่ะ